สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะ อยู่ที่แปลงผักไฮโดรโปนิกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้อยู่ที่แปลงผัก ต้นกระเจี๊ยบเขียวนะคะเป็นกระเจี๊ยบเขียวที่ครูทับทิมนะคะลองปลูกในกล่องโฟมในน้ำนิ่งนะคะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาทำสาวนะคะมาทำสาวให้กับต้นกระเจี๊ยบเขียวนะคะประโยชน์ของเขานะคะเพื่อนถ้าปกติแล้วต้นกระเจี๊ยบเขียวที่เราเห็นเนี่ยนะคะ1ต้นก็คือเขาจะมี1ยอดใช่ไหมคะพอเราเก็บผลผลิตนะคะเราก็จะได้แค่1ดอกใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำสาวนะคะทำสาวให้เขานะคะเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาอีกนะคะอย่างน้อยนะคะ1ต้นนะคะเราก็จะเก็บผลผลิตเขาได้ประมาณ 2-3 ดอกอันนี้คือประโยชน์ของเขาในการทำดอกทำสาวนะคะ ทีนี้อายุต้นกระเจี๊ยบนะคะกี่เดือนเราถึงจะทำสาวได้นะคะอันนี้ก็คือต้นกระเจี๊ยบเขียวนะคะที่ครูที่ทีมปลูกมาได้1เดือนนะคะ ประมาณ35วันเดือนกว่าๆนะคะปกติแล้วก็คือ1เดือนเนี่ย เราสามารถที่ทำสาวเข้าได้แล้วนะคะ มันจะพอเหมาะเลยนะคะ นอกจากเก็บผลผลิตได้เยอะแล้วนะคะลำต้นเขาก็จะไม่สูงนะคะและเราก็เก็บง่ายนะคะเก็บง่ายต้นเตี้ยเก็บง่ายนะคะ ได้ผลผลิต เยอะกว่าเดิมนะคะกว่าต้นปกติกว่าที่เราจะไม่ทำสาวนะคะนี่ก็คือประโยชน์ของเขานะคะ เดี๋ยวครูเทียมจะพาไปดูวิธีการทำใกล้ๆนะคะ ก็มีอุปกรณ์แค่คัตเตอร์นะคะคัตเตอร์1อันนะคะเราก็ที่ทำสาวได้เลยอันนี้ครูทีมจะลองทำสาวให้เพื่อนดูอยู่1กล่องนะคะก็จะมีเยอะพอสมควรนะคะกล่องนี้ก็ครูทีมก็เพาะไว้ประมาณ ช่องละประมาณ2ต้นก็เป็น บางคนอาจจะสงสัยว่ากระเจี๊ยบเขียวปลูก ในกล่องโฟมได้ไหมในระบบน้ำนิ่งได้ไหมนะคะก็คุณนี้ก็ลองปลูกดูนะคะก็โอเคก็ใช้ได้นะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะว่า ตอนนี้ก็ได้ประมาณ35วันนะคะก็เริ่มที่จะทำสาวแล้วก็จะเก็บผลผลิตได้ประมาณครึ่งเดือนนะคะเขาก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะว่าวิธีการทำสาวทำยังไงนะคะเพื่อน โอเคค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะ ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวที่จริงๆแล้วเขาก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ทีนี้ในการที่เราจะทำสาวเขาเนี่ยนะคะก็ให้ รอยแผลที่เราจะตัดนะคะก็ให้ต่ำมาจากยอดของเขานี่ประมาณ3ใบนะคะจะพอดีนะคะจะพอดีนะคะเดี๋ยวครูทีมจะทำให้ดูนะคะ ก็ตัดเลยนะคะ อีกสักประมาณ7วันนะคะเพื่อนทิ้งเลยนะคะ7วันเราก็มาดูนะคะเขาก็จะแตกยอดนะคะ นี่ก็นับลงมาเลยประมาณ ประมาณ3ใบนะคะเพื่อน นี่นะคะ3หรือ4ใบก็ได้นะคะ จะให้เหมาะก็ประมาณ30วันนะคะเพื่อนพอดีครูทีมไม่ค่อยมีเวลานะคะก็เกินมานิดหน่อยเนาะ เกินมาอยู่5วันเนาะเป็น35วันนะคะ ก็มีประมาณ ครูทีมปลูกอยู่ในลังโฟมนะคะ6ช่องแต่ก็จะมีประมาณช่องละ2ต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ครูทีมจะมาสอนวิธีการ ปลูกนะคะ กระเจี๊ยบเขียวไฮโดรโปนิกนะคะ ยังไงถึงจะได้ผลแบบนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะก็ ตัดให้หมดเลยครูทีมตัดหมดเลยนะคะ ง่ายๆนะคะแค่นี้นะคะ แล้วก็ประมาณอีก7วันนะคะยอดเขาก็จะงอกใหม่นะคะก็จะเป็นประมาณ 3-4 ยอดเนาะเราก็จะได้ผลผลิตเพิ่มมาอีกนะคะ โอเคนะคะเพื่อนก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะยังไงนะคะก็ อย่างที่บอกไปนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเดี๋ยวครูทีมจะมาสอนคลิปต่อไปนะคะในเรื่องของการปลูก ต้นกระเจี๊ยบเขียวไฮโดรโปนิกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ